สวัสดีครับ ขวัญใจชาวสวนวันนี้ก็ มีบอลที่น่าสนใจหลายคู่นะ โดยเฉพาะอังกฤษนะครับ 3 ทุ่มเนี่ยแมนซิตี้จะเตะกับวูฟก่อน ซึ่งถ้าแมนซิตี้ชนะเนี่ย แต้มเขาจะไปที่ 45 แต้ม ก็จะกดดันอาร์เซนอลเหลือ 2 แต้ม แล้วก็ทิ้งห่างแมนยูไปอีก 6 แต้มนะครับ ก็ถ้าแมนซิตี้ชนะทีมเดียวอ่ะตอนหัวค่ำอ่ะ ตอนคู่ดึกกดดันทั้งคู่เลย เพราะว่า มันจะอาร์เซนอลจะออกอาการแบบ ก้นร้อนนะเนาะ โดนจี้มาเหลือ 2 แต้มแล้วพอถ้าเขาแพ้หรือเขาเสมอเนี่ย แต้มมันก็จะแบบ กระชั้นเข้าไปอีก ส่วนแมนยูเนี่ยก็ต้องชนะเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อวาน นิวคาสเซิลเนี่ยเสมอไปแล้วทำให้ตอนนี้นิวคาสเซิลเตะ 20 แมตช์มี 39 แต้ม แต่แมนยูเตะ 19 แมตช์มี 39 แต้มเท่ากัน ถ้าชนะ มันก็แซงขึ้นไป มันก็แบบ ไปกดดันแมนซิตี้กับอาร์เซนอลอีกทีหนึ่ง มันก็เลยแบบ ฟังดูงงๆหน่อยเนาะ มันก็เลยเป็นแมตช์ที่แบบสำคัญมากๆนะ มาดู line up ของอาร์เซนอลกันครับ อาร์เซนอลวันนี้ก็มาในแผน 4-3-3 ก็โกเป็นแรมเดล หลัง 4 เนี่ย วันนี้ใช้ เบนไวท์เป็นแบ็คขวา เซนเตอร์จะเป็นชาลิบากับกาเบรียลมากันเยส แบ็คซ้ายเนี่ยเป็นซิเชนโก้ กลางรับเป็นปาเต ตัวเชื่อมเนี่ยเป็นชาก้า แล้วก็หน้าต่ำเป็นโอเดกาด หน้า 3 เนี่ยจะมีซาก้า เอ็นเคเทีย แล้วก็มาร์ติเนลลี่ ส่วนแมนยูเนี่ยมาในแผน 4-2-3-1 โกเนี่ย DKR หลัง 4 เนี่ยเป็นบิซาก้า วาราน มาร์ติเนส แล้วก็ชอ กลางรับเนี่ยจะเป็นเฟส แล้วก็มีเอริกเซนเป็นตัวเชื่อม กลางลุก 3 เนี่ยจะมีอันโทนี่ บูโน่ แล้วก็แรดฟอร์ด หน้าเป้าก็จะเป็นเวกฮอร์สคิดว่ารูปเกมวันนี้นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยก็จะมาเล่นตามสไตล์ตัวเองแล้วก็คือ ต่อบอลสั้นๆ เร็วๆ แล้วก็ใช้ความเร็วของมาร์ติเนลลี่กับความคล่องตัวของซาก้าเนี่ยเป็น อาวุธเด็ด ส่วนแมนยูเนี่ย น่าจะใช้วานบิซาก้าเนี่ยตามประกบ man to man กับมาร์ติเนลลี่เลย แล้วก็ใช้ชอเนี่ย ตามชาก้า ใช้เฟสเนี่ยตามโอเดกาดนะครับ แล้วก็ เน้นรับรอโต้ ตัวหลักในการเล่นโต้ของแมนยูก็น่าจะเป็นแรดฟอร์ดนะ ส่วนเวกฮอสเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกกองหน้าตัวหลอกไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า เวกฮอสเขายังเล่นไม่ค่อยเข้าระบบกับทีมเท่าไหร่เนาะ มันเพิ่งมาใหม่เนาะ ส่วนอันโทนี่เนี่ยก็ ยังไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมกับทีมสักเท่าไหร่นะ ด้วยความที่อาจจะยังปรับตัวเข้ากับทีมไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้มั้งปีนี้เจอกันมา 2 แมตช์ในโอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูชนะมา 3-1 แล้วก็ในเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยอาร์เซนอลชนะ 3-1 ส่วนความน่าสนใจของคู่เนี้ย คือ ทุกครั้งที่หลายๆ ครั้งที่ไปเล่นในบ้านของอาร์เซนอลเนี่ยแมนยูมักจะกลับออกมาด้วยผลเสมอ คู่เนี้ยมันเป็นคู่กัดกันมาตั้งแต่ยุคอาร์เซนเวนเกอร์กับอเล็กซ์เฟอร์กูสันแล้วนะ ด้วยความที่ทีมมันตึงทั้งคู่นะ ถ้าสมัยก่อนใครยังจำได้ก็จะมีแพทริกเวล่ากับรอยคีนที่แบบฟัดกันตั้งแต่ในห้องแต่งตัวเลยนะ ผมมองว่าจุดเปลี่ยนแรกของเกมนี้ก็คือการที่แมนซิตี้จะชนะวูฟได้ก่อนในช่วงหัวค่ำนะทำให้อาร์เซนอลกับแมนยูมันต้องฟัดกันหนักกว่าเดิม ด้วยความที่ต้องการแต้มทั้งคู่ อาร์เซนอลบุกแมนยูตั้งรับรอสวน และอาจจะจบด้วยกันที่เสมอกัน 2-2 แล้วกันครับ